สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าร้าน บะหมี่อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออกอ่ะ มันคือหมี่ฮกมันคือหมี่ฮกเกี้ยนปะหรือหมี่อะไร รู้แต่คุณลุงทำโหดมากเลย คุณลุงทำโหดมาก ร้อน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 มากเลย ดูคุณลุงทำโหดมาก น่ากินมาก เขาก็จะราดน้ำซอสดำๆอะไรไม่รู้ใส่ ใส่ ใส่นี่ น้ำเชียครับ นี่ มันคือวันทันหมี่
วัน ชามเล็กกับชามใหญ่
ชามเล็กกับชามใหญ่ นี่เกี๊ยว เกี๊ยวกรอบบะหมี่มันน่ากินมากอ่ะทุกคนบะหมี่มันน่ากินมาก แต่เสียงมันอาจจะดังหน่อยนะครับเงี้ย ดูดิ
ตอนแรก
นี่ มีหมูแดง แล้วก็อันเนี้ยเป็น เป็นอะไรกากหมูวะ
ชามหมู
อืม
อันนี้เขาไม่มั่นใจว่าผสมกุ้งหรือเปล่านะ
น้ำซุปมันจะดำๆไงครับ
น่าจะหมูนะ
มันเป็นน้ำซุปเหมือนน้ำซุปกระดูกหมูอะเอ้ยน้ำซุป น้ำซุปหมูกรอบอะ อืม น้ำซุปราดหมูกรอบอะ ดูดิ มันอร่อย มันน่ากินมากเลยอะ
เหมือนอันนี้เหมือนกันนะ ซีอิ๊วดำอ่ะ บ้านเราอ่ะ
หืม อร่อยมาก อร่อยมากทุกคน ชามละ ชามใหญ่ เจ็ดจุดห้า ชามเล็ก หก อืม อันนี้ผมชามใหญ่ ร้อนๆเนี่ยเขาทำไวมากเลยนะ ตอนแรกก็คิดว่าต่อคิวนาน อร่อยมาก มันมีเนี่ยมีเห็ด
ก็ตรงนี้เดี๋ยว
ผมผมว่ามันต้องคลุกน้ำก่อนนะ
กลับเหรอ
มีหมูแดง แต่แต่น้ำมันเหมือนน้ำราดหมูกรอบอะอร่อยมาก
แล้วช้อน
อร่อยมากมาก วันทันหมี่ ใครมาต้องมาลอง ตอนนี้เราอยู่ร้านน้ำปั่น ชื่อว่า Monkey Fruit Juice and Coffee Store นี่ สามริงกิตเนาะก็ประมาณ ยี่สิบกว่าบาท ยี่สิบบาท ดู ผมสั่งเป็น ชมพู่ไปนะ มีตะลิงปิงด้วยมะเขือเทศ แต่อันนี้ไม่รู้คืออะไรมะม่วงเบาหรือเปล่า
ไม่ใช่ ไม่ใช่มะม่วงเปล่า
มีส้ม เลมอน นี่มะนาวนี่ส้ม เมนูเขาเยอะมาก มีอยากลองอันนี้แต่อันนี้หมด ลองกินอันนี้คุณลุง คุณลุงกำลังทำให้อยู่ อ้าวไปซะแล้ว
ไม่ใช่ของเราปะ
ตอนแรกว่าจะดูทำอยู่ของเราสิ เขาใส่เขาใส่ไปทั้งลูกเลยอ่ะเขาใส่ไปทั้งลูกเลยอ่ะ คุณลุงมองหน้าแปลกๆถ่ายได้หรือเปล่าวะเนี่ย
อ่านี่
อ่ามะกอก อ๋อมันคือมะกอกมันคือมะกอก อ๋อมันคือน้ำของเธอคือน้ำมะกอก
อ่า
โอเคโอเค อ๋อ อันนี้มันคือน้ำมะ ลูกมะกอกแต่มันแกะยาก
เคยกินแต่มะกอกน้ำเนาะ
นี่เขาปอกส้มอย่างนี้ดูดิ
ฝรั่งนะเนี่ยลูกใหญ่มาก
ฝรั่งลูกฝรั่งลูกเท่ากำปั้นนะดูดิ
ใหญ่กว่าเยอะเลย
โอ้ยจามนู่นก็จามนี่ก็จามโควิดแล้ววะเนี่ย ดูฝรั่งลูกใหญ่มากขอเยอะดิ ดูดิ โอเคอัมบรา นี่ใส่ถุงนี้ด้วย ได้ได้เข้าใจ สั่งเป็นชมพู่ไป นี่เขาใส่ถุงนี้ให้ ทู อัมบรา and rose apple ไม่ใส่น้ำเชื่อมใส่สุดท้ายด้วย ไม่รู้เขาใส่เขาใส่น้ำแข็ง Thank you. โอเค Thank you. ทั้งหมดหกริงกิตครับ โอเค เราไปนั่งกินกัน เออ อันนี้เป็น น้ำอะไรวะ ชมพู่ ชมพู่ปั่นของพี่เป็นอะไร มะกอก
มะกอก
เออ ลองกินนี้เป็นยังไง รสชาติ
เปรี้ยวๆแล้วก็หอมมะกอกมาก
รอขอชิมหน่อยชิมหน่อย
อร่อย อร่อยนะ
เขียวๆนิดนึงแบบ
เขาชอบอ่ะมันมะกอกอ่ะ
น้ำมะกอกอ่ะ ของผมสั่งเป็นชมพู่ อืม
อืม
อร่อยดี ชมพู่อ่ะ ชมพู่แบบ
ชมพู่
มันก็มันก็คือชมพู่ปั่น แล้วก็เขาเขาใส่น้ำเชื่อม
ชมพู่หวานอ่อนๆหอมชมพู่มาก
อืม อร่อยดีนะ ดูดิมีมดข้างในด้วยเห็นไหม
แต่เขาชอบอันนี้ว่ะ
แต่อร่อยอ่ะ แปลกดีอ่ะ สามริงกิตเอง ประมาณยี่สิบห้าบาท ยี่สิบหกบาท ใส่ถุงนี้ให้ด้วย โคตรเท่ เดินหิ้วเลย
เหมือนไทยเลยเนาะ
ของกินเยอะมาก เหมือนว่าถนนนี่จะชื่อชูเรียสตรีทมั้งครับ หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจ เห็นป้ายไม่บอก จะแวะกิน เรามาอยู่กันหน้าร้าน คุณยาย มันคือเขาเขียนมาเป็นอะปอมอะ หนึ่งพีซี หนึ่งชิ้น ศูนย์จุดหก มาเลยอังกฤษผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะทุกคนดู มันจะเป็นกระทะอย่างนี้ มันเหมือนขนมโตเกียวป่ะหรือขนมเบื้องหรือขนมอะไรไม่รู้คุณยายก็แป้งใส่ แป้งใส่ เฮ้ย ไปคุณยายทำคนเดียวครับเลยแบบ ช้าหน่อย ผมว่าจะแบบคล้ายๆเคปป้าเฉอย คล้ายๆเชฟป้าเฉอย เออ โอเค five piece นี่เราสั่งไปห้าอัน คุณยายก็จะร่อน นี่มันหอมเฮ้ยมันหอมเหมือนแบบหอมเหมือนกลิ่นมะพร้าวเลยทุกคน อืม คุณยายกวาดแล้วก็เก็บ ดี กระทะก็สะอาด ไม่ไม่ใช้น้ำมันเลยเนาะ เขาใช้แป้งแป้ง กระทะมันร้อนอยู่แล้ว แค่นี้ทุกคน จบ ไม่มีไส้ไม่มีอะไรทั้งนั้น กลิ่นมันเหมือนขนมเบื้องมาก กลิ่นเหมือนขนมเบื้องมาก เออดูสิ เราได้มาแล้วขนมอะปอม พี่กินหน่อย มันเป็นแผ่นอย่างเงี้ยโอ้โหบางมากว่าเป็นบ้าขายถูกดูค่ะ อืม
อืมขนมเบื้องเลย
อร่อย โอ้เขาเหมือนขนมเบื้อง
มันมีกลิ่นมะพร้าว
ใช่
แล้วก็แป้ง
ผมว่าแป้งเขาอะน่าจะผสมมะพร้าวหรือสักอย่างหนึ่ง
กะทิเนาะ
เออกะทิ แต่อร่อยแบบมันกรอบแบบมันกรอบมาก
แล้วตรงกลางมันก็จะหนาๆอย่างเงี้ยนุ่ม
อืม
ขอบขอบก็จะกรอบ ตำนุ่ม
อืมตรงกลางเป็นอย่างงี้ทุกคน นุ่มๆแต่ว่าเขาใส่แป้งตรงกลางเยอะแล้วเขาก็ร่อนอย่างเงี้ยซ้ายขวา ชัวร์แต่ตามคลิป อร่อยนะกินง่ายดี อืม หวาน
ๆอืม หวานไม่มากนะ
อร่อย อืม
หวานกำลังดี
ห้าห้ากับสอง เออเธอไปนั่งก่อน
Just now you said you want small, medium, large?
Small. One small.
Small, okay.
What is this?
This fish ball Yong Tau Fu homemade third generation.
Okay.
Homemade fish ball third generation.
Egg ringgit.
Yes, sir.
Okay, one small.
Yes.
มันคือเต้าหู้ปลา
Chili sauce all together, okay?
Again?
Chili and sauce all together, okay?
Yeah, yeah.
Yeah. Like that. Hello，哎，条金，慢慢啊，
นี่
多钱呀
คน
Ten, eleven, ten.
<laughs>
酿豆腐，来，手工鱼鸳鸯豆腐祖传的第三代了。啊、
อันนี้
sauce
อ่า a little bit little bit
separate, separate or inside?
อ่า yeah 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 yeah
Separate 啊
โอเค
？Okay, a little bit, right?
yeah
Okay.
ครับเต้าหู้พวกเหมือนเต้าหู้ปลาในน้ำอ่ะแต่เขาไม่มีช้อนให้ซอสนะแล้วก็มีซอสเนี้ย
เอาเทคลุกไป
เอออ่ะพี่ลองกินอ่ะคนอัน
จิ้มหรือว่าไง
น่าจะอ่ะจิ้มก่อนก็ได้ให้กระเทียมเขาให้กระเทียมเจียวอยู่แต่ผมไม่กินนะ มันเหมือนเป็นลูกชิ้นปลาอันนี้จานเล็กแปดริงกิต เขาบอกอร่อย หืม
คือมันมัน
นี่แล้วก็มีซอสนี่ด้วยเรากินอย่างนี้ไปทุกคนไม่รู้จิ้มแม่งสองซอสเงี้ย ร้อนๆเลยแบบร้อนอ่ะหม้อเขาเมื่อกี้ที่เห็นอ่ะ หุย อร่อยว่ะ
นิ่มๆเด้งๆอ่ะลองเทแบบนี้ไหม
来，老板。
จะเผ็ดเหรอนะ
เผ็ดหรอ
เทรวมเลยครับทุกคน
ลองดู
来，用豆腐来，要吃吗？祖传的第三代了。二位来，OK，
อุ้ยมันไม่มันไม่เหมือนกันนะ
เออ
อ๋อมันมีหลายเต้าหู้
เป็นเต้าหู้เหมือนตัวฟุตัวฟุตัวฟุ
啊，有惊头皮有
อร่อยเนาะ ไม่ไม่จะอร่อยวะมันดูแบบเหมือนไม่อร่อยแต่ก็อร่อยอ่ะ
อ๋ออันนี้มันเป็นเต้าหู้ จืดๆอ่ะ
อืม
ไม่เหมือนกันนะ
อืม
讲无多钱。
ทุกคนคือเต้าหู้เขาอ่ะไม่เหมือนกันเว้ย
มีหลายอันเมื่อกี้เป็นเต้าหู้เต้าหู้อ่อน
อย่างนี้อันอย่างนี้เป็นลูกชิ้นเนาะ
啊，我再落来啊，你食著。
อย่างเงี้ยเป็นเต้าหู้
เหมือนเต้าหู้ปลา
เออเต้าหู้ปลาแต่เมื่อกี้เป็นเหมือน
เต้าหู้อ่อน
ปลาเส้น
来啊！
เป็นเหมือนปลาเส้น มันเป็นร้านข้าวห่อใบตอง อันนี้คือเมนู มิชลินด้วยได้มิชลินด้วยทุกคน อ่ะเดี๋ยวเธอรอก่อนเธอรอก่อน เดี๋ยวผมจะไปถ่ายหลังร้านให้ดู ว่าหลังร้านมันเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวดู Sorry, can I filming? นี่ครับร้านเป็นอย่างนี้มันจะเป็น ร้านนี้จะเป็นข้าวห่อใบตองมีกุ้งมีไข่มีปลามีไก่ ห่อละ สองจุดห้า ริงกิตครับมีเมนู นี่แล้วเขาก็จะราดน้ำซอสแบบนั้น ร้านนี้ได้มิชลินสตาร์ ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ อืมหมูเผ็ด หมูเผ็ดมาก หมูเผ็ด หรือหรือว่าเราสั่งแบบสไปไม่สไปซี่ได้ไม่รู้นะ มันไม่มีอ่ะ เขาถามเราว่าจะเอาอะไรอ่ะ แต่อร่อยนะ มิชลินอ่ะ อืม
มันเค็มๆเนาะ
อืมไก่มันอร่อยมากเลย
เค็มๆเผ็ด
อืม อืมพอกินไปเรื่อยก็ไม่เผ็ดนะ อืม มันไม่ได้เผ็ดเหมือนพริกบ้านเราทุกคน คือแบบ เผ็ดลิ้นอ่ะ เผ็ดลิ้นแต่ไม่ได้เผ็ดริมฝีปากเท่าไหร่ อืม แต่ไก่มันอร่อยมากเลยนะพี่ ต่อไปเรามากินนี่อะครับ อยู่ไทยไม่กินเนาะ ปาท่องโก๋
ๆหรอไม่กินหรอ
ตื่นเช้าไม่ทัน อยู่ อยู่ไทยตื่นเช้ามากินไม่ทันดู อันนี้หนึ่งจุดห้าบาท หูก็สิบบาทอะตีไปอะ
ห้าริงกิต
สิบบาท โอ้โหก็ก็ก็โอเคก็ราคานี้อะ
ตัวมันใหญ่อะ
แต่ไม่มีนมให้จิ้มหรอ
เขากินพูดแบบ
อ๋อเนาะ ลองกินนี้รู้ก่อน นี่นะ สูงนี้เลย
ถ้าแบบร้อนจะเข้าอ่ะ
ง่ายว่ะอืม มันเป็นแบบร้อน เดี๋ยวบอกว่าเนี่ยมันกรอบมากอ่ะตรงเนี้ยตรงนี้มันกรอบมากอ่ะแบบ ถ้าผมมีไมค์ดีนะทุกคนจะได้ยินเสียงกัดเลยอ่ะเนี่ยมันกรอบแบบ เขาต้องกรอบบ้านเราอ่ะแต่มันกรอบแบบ ตรงเนี้ย โคตรกรอบ กรอบกินไก่ทอดเลย อืม ข้างในก็กวางๆนะ อร่อย อืมทุกอย่างขยะหน่อยนะ อร่อย
แต่ร้านเขาก็ไม่มีแบบขายแบบจิ้มนมอะไรอย่างเงี้ยนะไม่มี
ไม่มีอืม แต่ที่ร้านไม่มีจิ้มนมนะอืมผมว่า ผมว่าเขาให้สั่งมากินกับ
ชา
ชาร้อนๆ
อืม
อืม
นั่นนะนะ
ที่มาขายกับปลาต้องโกเขาเรียกว่าอะไรวะ
อุ้ยมีไส้ด้วย
ดูดิ ทุกคนดูดิ โอ้ยหล่น ไส้ถั่วแดงอ่ะแบบถั่วแดงนิดนึง
น่าอร่อยดีนะปลาต้องโก
อืม อันนี้อันนี้แบบแน่นๆอยู่ นี่กินดู
ต้องกินกับถั่วแดง
หวานหวาน ชอบปลาต้องโกมากกว่า
มันติดหวานใช่ไหม
texture มันแบบ แน่นไปหน่อย อืม เดี๋ยวก็อร่อยนะ
คือมาถั่วแดง
รู้เมื่อกี้ผมกัดไม่โดนถั่วแดงไม่รู้ลองกัดโดนโดนถั่วแดงดูนะ ไม่รู้ว่าผมไม่ชอบอ่ะ ส่วนตัว ไม่ชอบผมไม่ชอบถั่วแดงอยู่แล้ว
เขาชอบอันนี้มากกว่า เพราะมันหวาน
อืมแต่ก็ไม่ได้หวานโดดนะ
อืม มันเหมือนซาลาเปาบ้านเราแต่ว่ามันมีไส้
อืม มันคือซาลาเปาทอดมั้ย
ใช่ซาลาเปาทอดมันจะ
ผมเพิ่งไปดูมาว่าเสียงมันแบบอู้มากเลยผมไม่ได้ใส่ไมค์ไง ต้องขออภัยในเรื่องเสียงด้วยนะครับตอนนี้ กิน
อันนี้ไม่ทานเลยเยอะแล้วเธอ
เขาว่ามันคือไอซ์ทีอ่ะ